แจกสูตรเมนูมื้อเย็น กินแล้วไม่อ้วน และก็ห่างไกลโรคเบาหวานด้วยค่ะ เมนูนั้นก็คือนึ่งมะเขือม่วงทรงเครื่องค่ะ อันดับแรกล้างมะเขือม่วงแล้วก็ตั้งเตาเลยค่ะ เพื่อเราจะนึ่งมะเขือม่วงให้สุกก่อน ใช้มะเขือม่วง 250 กรัม เรียกว่าทานได้ 2 คนและได้ 1 มื้ออาหารเลยค่ะ แล้วก็มาตำรากผักชีใส่กระเทียม ใส่พริกไทยลงไป ริชเพิ่มความหวานและเพิ่มสีสันด้วยพริกหยวก เอาต้นหอมญี่ปุ่นแทนต้นหอมค่ะ นึ่งไว้ไม่เกิน 10 นาทีมะเขือม่วงก็สุกแล้ว หลังจากนั้นเรามาทำไส้มะเขือม่วงกันค่ะ ใช้เนื้อหมูหรือเนื้อวัวก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากอ้วนก็ไม่ต้องเอาที่แบบมีมันนะ น้ำมันหอยนิดนึง ซอสฝาเขียวนิดหน่อย แล้วก็รากผักชีที่โขลกไว้ อย่าลืมเกลือด้วยนะ หลังจากนั้นก็เอาพริกหยวก เอาต้นหอมลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็หมักทิ้งไว้ 10-20 นาทีค่ะ แนะนำอีกอย่างนะคะ ควรซื้อเป็นหมูสับหรือว่าเนื้อสับนะ จะได้ง่ายมากขึ้น หลังจากนั้นก็ตั้งเตาเลยค่ะ ถ้าที่บ้านมีซึ้งนึ่งก็สามารถใช้ซึ้งได้เลย แต่บ้านนี้ไม่มี ก็ใช้แบบนี้แทนได้ค่ะ ฉีกมะเขือม่วงเป็นเส้นๆ ปูรองในชามนึ่ง ทำตามได้เลยนะ แล้วก็วางเนื้อสับหมูสับที่เราหมักไว้ลงไป ทำทีละชั้นทีละชั้นเลยนะ เอาจนกว่าเนื้อหมักเราจะหมด ตอนนึ่งให้ใช้ไฟแรงไปเลยนะ มะเขือม่วงจะมีประโยชน์มากๆ ลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันในลำไส้ หรือเรียกว่าลดปริมาณฮอร์โมนอินซูลินที่ต้องใช้ค่ะ และยังมีไขมันต่ำ และมีพลังงานที่ต่ำ เป็นอาหารที่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมากๆ เมนูนี้ก็เลยทำเพื่อลุงหลีโดยเฉพาะค่ะ คือลุงหลีบ้านริชเป็นเบาหวานนะคะทุกคน โรคเบาหวานเกิดจากน้ำตาลและการกินของเราล้วนๆ ปิดฝาแล้วนึ่ง 10 นาทีก็จะได้แบบนี้เลย น้ำในถ้วยเป็นน้ำซุปได้ด้วยนะ ลองเอาไปทำทานดูค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ค่ะ